ว้าว มันเร้าใจจริงๆสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้ มาต่อกันเลยครับ Minecraft เวอร์ชัน 1.19 นั่นแหละ ถูกแล้ว EP ที่ 4 ของเรา วิ่งตัวไหนวะ ไม่ได้เล่นน้ำแล้วลืม อ๋อ control ไปวันนี้เรามีภารกิจของเราก็คือทำฟาร์ม ทำไมเสียงเกมมันเบาจังวะ ไม่ได้ปรับหรอวะเนี่ย จริงปะเนี่ย เราต้องมองก่อนว่าเราจะทำฟาร์มตรงไหน อุ้ยตรงนี้มีข้าวด้วย เดี๋ยวขอปล้นข้าวก่อน ขอปล้นข้าวหน่อยนะครับสุดหล่อ โอเค เคลียร์หญ้าเลยครับ คือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาปลูกข้าวกันครับ ผมว่าผมจะทำแถวนี้แหละฟาร์มของผม ใกล้ๆเลยเอาแบบใกล้ๆกันไปเลยนะ เดี๋ยวเราต้องดูฟาร์มที่เราจะทำก่อน ผมว่าผมจะทำไว้ด้านหลังเว้ยทุกคนว่าปะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะใกล้บ้านเรา บ้านเรามันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มปุ๊บด้านหลัง จริง ๆ วันนี้เนี่ยผมเตรียมมาทำฟาร์มหลายอันเลยนะครับผม ก็จะมีฟาร์มข้าว ฟาร์ม tomato ใช่ป่าวะ นี่ไงฟาร์มข้าว แล้วก็มันฝรั่ง มันน่าจะอยู่ด้านในอ่ะผมลืมเอามา เดี๋ยว เราขุดดินกันก่อนเลย เอาดินตรงนี้ออกเลยครับผม เราก็จะทำฟาร์มแบบสบายๆ อุ้ยตรงนั้นมันสวยว่ะ ก็คือนี่ก็จะเป็นอาณาจักรของเราไปก่อนครับผม ฝั่งนู้นสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ดินก่อนแล้วกัน ชึบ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 ไปเลยฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบอู้ดอกไม้เยอะมาก อุ้ยแถวนี้มันโล่งนี่ว่ะ อุ้ยเจอเจ้าหมูว่ะ เดี๋ยวผมพาแบบว่าฆ่าเจ้าหมูก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้เราก็หิวแล้วไง ข้าวก็ไม่มีกินอ่ะไปครับ หมูกระทะก่อนแล้วกันเราวันนี้ ชึบอ้าวตีไม่โดน ชึบนี่เป็นไงล่ะ ได้เนื้อมาเยอะเปล่า ตัวนี้ก็ไม่รอดบอกเลย ชึบ ชึบเรียบร้อย มีเตาเผาวะ ไม่ได้เอาเตาเผามาอ่ะมีแค่นี้ก็ได้อยู่ วางเตาเผาปุ๊บ แล้วก็ค้าเป็นเตาเผาหน่อย เตาเผาอยู่ไหน เตาเผาผมอยู่ไหน โอ้นี่ไง เตาเผาเจอแล้ว furnace มาปึ๊บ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 ตั้งไป แล้วก็เผาไปเลยนะครับ เผาด้วยอะไร เผาด้วยไม้ถ่าน โอ้โห แม่งไม่มีถ่านด้วย โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์ของด้วยพอดี เราต้องกลับไปเคลียร์ของที่บ้านก่อน เว้ยหิวเข่าวเลยเว้ย มียังไงกินวะโอ้มีน้องไก่ สวยไม่สวยตรงนี้ไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีถ่านเหลือด้วยอุ้ยถ่านเหลือเยอะด้วย ป๊าดเยอะจัด โอเค กินน้องไก่ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนนะ อุ้ยตรงนี้มันเป็นที่แบบเก็บแร่นี่หว่า อันนี้ไม่ได้ใช้ขยะ โอเคเอเมเลอร์เอาไว้ตรงนี้ให้หมด ดอกไม้ก็ไม่ได้ใช้ ดอกไม้ก็ไม่ได้ใช้ต้นไม้ เดี๋ยวค่อยเอาไปเผาทิ้งแล้วกัน ดินเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ใช้ ไม่รู้ว่าเก็บมาทำไม เก็บมาเยอะแยะมากเลยรั้ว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  ต้องเอาเหล็กเยอะด้วย เพราะว่าเราจะทำถังน้ำเป็นน้ำ infinity เดี๋ยวผมดูก่อนว่าถังน้ำทำไง มันมีที่ตัดขนแกะด้วยเหรอ นี่ไงถังน้ำโอเค อันเดียวก็พอปะเอ้ยเอาสองอันเลยดีกว่า ขี้เกียจไปตักน้ำหลายรอบ แล้วก็ที่พรวนดินที่เราจะต้องเตรียมมา อันนี้ละกัน ไปครับ ทำแบบว่าถูกๆสักหน่อย แล้วเรียกผักผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มันฝรั่งผมกินหมดเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว อ๋อ นี่ไง มันฝรั่ง มันฝรั่งยังไม่หมด มีต้นอ้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวทำฟาร์มอ้อยแล้วกัน ฟาร์มอ้อย ฟาร์มมัน แล้วก็ฟาร์มข้าวของเรา จริงๆมันมีฟักทองด้วยนะเออนี่ไงฟาร์มฟักทองใช่เลย แต่เราขอ fuck you ใส่คุณได้เปล่า ตรงนี้ผมทำอะไรวะเนี่ยเป็นประตูเหรอโอเคมาใส่แบบนี้เลยแล้วกัน จะได้แบบว่าสวยไปเลยนะครับผมเนียนๆกลมกลืนสักหน่อย วิเผลอแป๊บเดียวจะค่ำแล้ววะคือเราต้องรีบทำไงเวลามีไม่จำกัดนะครับ เอ้ยเวลามีจำกัดดิมีไม่จำกัดไม่ใช่ดิอันนั้นมันเป็น infinity ไปแล้ว ขุดหินครับ เดี๋ยวเราทำฟาร์มข้าวกันก่อนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวก่อนนะ ผมคิดว่าฟาร์มข้าวเนี่ยเราจะทำแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ทำให้มันยุ่งยากนะครับ ชึบนี่มาแล้ว จริงๆก็วางฟักทองไว้ก่อนนะ เอาดินมาไว้ก่อนครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช้แน่นอน อะ shovel น่าจะได้ใช้แค่นี้แหละ เอ้า ไปทำอะไรวะน่ะ จะค่ำนะครับทุกคน เดี๋ยวผมตีก่อนนะ เราต้องเก็บ seed ด้วยเว้ย โอเคได้ seed พอดีแหละ ต่อเติมหน่อยครับ โอ้โหตรงนี้มันก็มีของนะ โอเคต่อเติมเข้ามาหน่อย ใส่ต่อเติมโอ้โหค่ำแล้วเปิดแป๊บเดียว ไม่นะไม่นางเสียงตู่ มันจะพอวะเนี่ย คือแบบว่าผมว่ามันต้องปิดด้วยปะเออมันต้องปิดด้วยนะเพราะว่าเราจะทำเป็นบ่อน้ำใช่ปะล่ะมันก็ต้องปิดนะครับผมถ้าแบบมันไม่แน่นหนาอะไรเงี้ย เผื่อแบบว่าน้ำมันไหลนะ มันไหลทะลัก มีใครรู้ไหมว่าแบบมันต้องใส่กี่บล็อกวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจด้วยเอ้า เหลือแค่ทอนแล้ววะ โอ้โห ดินหมดครับคือเราแบบเอาดินไปเก็บไงให้ตายเหอะซาร่าเตาเผาก็ไม่ได้เผาลืมเอาถ่านไปใส่ ไปเอาถ่านมาแต่ลืมเอาถ่านไปใส่ คืออะไรวะเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันเป็นแบบบ่อลาวานะทุกคนพอดีแหละ เดี๋ยวผมแบบไปหาเพชรมาแล้วก็ทำที่ขุดเพชรแล้วก็ไปขุดบ่อลาวาที่มันเป็นบล็อก obsidian นะทุกคนบล็อกสีดำนะฮะ obsidian ไปนอนก่อน ชึบ เฮ้อชาแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาดินไปเยอะว่ะดินมันต้องแบบว่าใช้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวส่ง อันนี้มันค้าเป็นข้าวได้ป่ะ อ๋อก็เป็นข้าวแบบนี้นี่ว่ะ อ๋อตรงนี้คือแบบเราไม่ต้องใช้แล้วป่ะ เราใช้แค่ seed ก็พอ แต่ผมว่าไอตัวอ้อยของเราอ่ะมันน้อยเกินไปเว้ย อ้อยเรามันน้อยมากนะครับทุกคนส่วนมันฝรั่งก็มีพอแบบนิดนึงกระจุกนึง กับฟักทอง อ่ะกินข้าวก่อนแล้วกันหิว หิวเหลือเกิน เชิบเชิบปั๊บปั๊บปี้ปีมาเหี่ยวโย ใส่เข้าไปครับตรงนี้ต้องใส่เยอะ ต้องแบบถมดินนะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าถมดินครับการก่อสร้างครับ ก่อสร้างผักกูมีเสียงสไปดี้ด้วยว่ะสไปดี้มังเกอร์สไปเกอร์มังกี้ปึ๊บใส่ไป ใส่ไปก่อนไหมครับ นี่ไงมันจะมาฆ่าผมนี่ว่ะ เขามีแบบว่าสไปเดอร์แมนนะอันนี้มันตัวร้ายปะเนี่ยอันนี้มันเวนอมปะเนี่ยมาดิเอาไปไหนอะไปไหนอะโอ้ มาดิอุ้ยโดนสองทีตายเหรอตกใจนึกว่าจะแบบว่ามาไวกว่านี้อึบอึบอ่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยสำหรับฟาร์มเรา น่าจะกว้างประมาณนี้ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่อ่ะแค่นี้พอแล้วไม่ต้องมันเยอะ มันเปลืองดินไม่ใช่อะไร ปิดมันแค่2บล็อกดีไหม เอาแค่2บล็อกมันน่าจะพอวะน่าจะพอแหละผมว่า ใส่ไปอีกมันต้อง3บล็อกนี่หว่าเพราะว่าเผื่อเราวางน้ำนะ น้ำเราน่าจะวางแค่บล็อกเดียวนะครับผมตรงนี้ปิดไปปิดไปปิดให้หมดปิดให้หมด จังหวะนี้ โอ้หมดเรียบร้อยครับ ในที่สุดนี้เราก็หมดครับ เป็นการก่อสร้างที่ สวยงาม มองไงก็สวย ใช่ป่ะทุกคน มองไงมันก็ดูสวยไปหมดเลย ต่อไปก็คือไปตักน้ำครับที่ลำธารครับ น้ำก็อยู่ช่างไกลเสียเหลือเกิน วู้ฮู้น้ำอยู่ไกลมากเลยเดี๋ยวเตรียมคูถังไปไว้พร้อมทุกอย่างต้องพร้อม พร้อมแล้วก็เพียงพอทุกอย่างครับ เจ็บ เจ็บแล้วต้องจับเจ็บอีกแล้ว น้ำหน่อยอุ้ยน้ำแม่งโคตรใสเลยว่ะ ใส่ว่าสีบอทิมกัน ใส่ว่าสีมีกันและกัน เป็นไงเป็นเพลงเลยปะล่ะ ใส่ว่าสีฮักแพงกันอ้าว อันนี้มันวิลเลจเจอร์ทักทายเราอุ้ยไปทางไหนก็เจอแต่น้องหมู สงสัยจะต้องแบบจับเชือดหน่อยแล้วเปล่า เปิดร้านหมูกระทะตรงนี้เลย เอาชีวิตรอดร้านหมูกระทะให้กับชาวบ้านนี่ครับผม ชาวบ้านก็มาซื้อของเราเต็มแน่นอน <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย ว้าววัดดีเวอร์ก็คือเราจะต้องทำน้ำ infinity ก่อน อันดับแรกเลย น้ำ infinity ห้า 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 ฮึบฮึบฮึบอ้าวไอไก่ว่าไงอุ้ย ให้ไข่วันละฟองไม่กล้าตีเลยว่ะโอเคปล่อยก่อนแล้วกันมา เป็นน้ำ infinity ละเราตักเท่าไหร่มันก็จะแบบไม่หมด ใช่เลย ตามสูตรครับที่คำนวณเป๊ะ ตรงนี้เป็นฟาร์มข้าวเลยแล้วกันเอาแบบว่า basic เลยนะครับผม เพิบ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 มันต้องกี่บล็อกอ่ะ มันต้อง4บล็อกครับผมเอ้ย5บล็อกน่าจะ5บล็อกถ้าจำไม่ผิด2 3 4 5ปึ๊บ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  คลิกรัวเลยโอ้โหแห้งไวมากอ้าว อันนี้มันท็อตอันนี้มันท็อตมันไม่ใช่ที่ฟาร์มข้าว1 2 3 4อ้าวต้นไม้5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5รัวจัดเลยเอ้า มันไม่ถึงตรงนี้เหรอ อ๋อมันไม่ถึงตรงนี้มันต้องเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมจะรอดู มัน4บล็อกว่ะผมเพิ่งรู้มัน4บล็อกเองโอเคงั้นก็ทำไว้ใส่ตรงนี้พอแล้วกัน แค่4บล็อกนะครับก็เว้นไว้1อัน เดี๋ยวยามันก็จะแบบว่าเกิดเองนะครับอ้าว มัน4บล็อก4บล็อกเปล่า4บล็อกถูกแล้วเฮ้ยนี่ไง4บล็อก4บล็อกนะครับสุดหล่ออ่ะเดี๋ยวผมถอดตรงนี้ออกเลยแล้วกัน อ่ะตรงนี้มาใส่ก่อนชึบชึบชึบ ไปใส่ลงไปมันก็ต้องแบบใส่แบบนี้แหละครับผมวัยรุ่น เอา อันนี้อยู่ในช่วงอุ้มเมอร์ลองทำผิดทำถูก มัน4บล็อกตรงนี้4บล็อกพอดีนี่หว่ามัน4บล็อก มันไม่ใช่5บล็อกคือผมทำถูกแล้วเว้ยตอนแรกอะ ที่แบบว่า4บล็อกไง น่าจะพออยู่แล้วแหละนี่เป็นไง achievement ขึ้นเลยครับผมปลูกข้าวเขาบอกว่าต้องปลูกเรียงๆกันนะครับผมถ้าปลูกกระจัดกระจายมันจะไม่โต มั้งอันนี้ผมไปดูพี่แท็กเกอร์มาหรือเปล่าวะจำไม่ได้วะน่าจะใช่แหละ ผมไม่ได้ craft รั้วมาเลยนะครับมีรั้วหรือเปล่าอ่ะ craft สักหน่อยแล้วกันรั้ว ไหนๆก็เป็นไม้นี้ก็ต้องเอาเป็นไม้ขาวแหละทุกคน เพิ่ม นี่เป็นไงล่ะ แล้วก็ประตูด้วยไหมประตูยังไม่ได้ทำเลยว่ะ ประตูรั้ว จริงๆมันต้องใช้อะไรวะมันเป็นแบบแผ่นรองแกะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แผ่นรองแกะมันก็จะแบบกระโดดเข้าได้เลยเว้ย ถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โหวางเร็วมากวางเร็วจนแบบว่าไม่ถูก ปึ๊บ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 นี่เป็นไงล่ะ ต้องไปตัดขนแกะสินะ นี่โอ้โหไม้ไม่พอแต่ก็ได้ฟาร์มหนึ่งแล้ว ต่อไปก็เป็นฟาร์ม sugar cane ของเราฟาร์ม sugar cane เนี่ยจะเป็นฟาร์มที่แบบว่ามันจะต้องใช้แบบเป็นลายยาวนิดนึงนะครับ สำหรับฟาร์มตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมทำไว้ตรงนี้แล้วกัน sugar cane ทึบทึบ ไม่พอได้เลยว่าดินเราดินไม่พอไม่เป็นไรช่างมัน เราทำแบบว่าพออยู่ไว้ก่อนแล้วกัน sugar cane ครับผม เอายาวไว้นี่แล้วกันนะ แบบผัดกันแล้วกัน เฮ้ยข้ามแล้วว่าแป๊บเดียวข้ามแล้วว่า ปึ๊บปิดก่อน ไปค้าของด้วยพอดีแหละเรา กลับบ้านครับผมกินหมูกระทะก่อนถึงมันจะเป็นหมูย่างก็ทั้งเถอะ เราต้องกินครับ ชึบนี่ สวัสดีครับชาวบ้านมีใครไปแย่งบ้านของผมหรือเปล่า อ้าว ไอตู่ มาแย่งบ้านผมเฉยเลยอันนี้มันชื่อว่าตู่นะครับผมบอกไว้ก่อนเผื่อทุกคนไม่รู้ ผมเอาเชฟไปด้วยดีกว่าเพราะว่าเผื่อจะได้แบบว่าใส่ของนะครับ แล้วก็คาร์ฟนี่ด้วย เขาเรียกว่า shovel ได้ใช้แน่นอน คือแบบเป็นอุ้มเมอร์เช้าอะไรยังไงก็ต้องใช้นะครับ คือผมแบบทำเหมือนจะแบบทำเยอะเลยอะทุกคนดูดิแต่ sugar cane มี2อันโอ้โห ได้ไงวะเนี่ย หมดกันนะครับทำเหมือนแบบว่าจะทำเยอะจัดเลยแต่ sugar cane มี2อันให้ตายเหอะซาร่าอ่ะเดี๋ยวผมไปขุดน้ำก่อนครับไปตักน้ำดิไปขุดได้ไงวะน้ำมันขุดไม่ได้มันเป็นของเหลว นี่มันก็จะเป็นน้ำ infinity แบบวะ เออใช่ปะมันก็จะไหลแบบนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวขอจัดให้มันแบบใกล้ๆกันหน่อยฮะ ปึ๊บ ชึบอ้าวไม่เท่ากันเท่าวะ อ่ะเท่าเหอะโอเค อ่ะเท่าแล้ว แล้วก็ตักตรงนี้มาใส่ตรงนู้น ตักตรงนู้นมาใส่ตรงนี้อ่ะเท่ากันยัง เท่ากันแล้วโอเค ทำฟาร์มไว้ใหญ่มากครับแต่มี sugar cane แค่2อัน ดีจัดเลยคนชอบเลยวะ sugar cane แค่2อันแต่ทำฟาร์มคือแบบใหญ่โตมโหฬารจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเลยนะครับผม อ่ะฮะ แล้วก็ฟาร์มข้าวด้วยงั้นผมก็จะทำรั้วแค่นี้แล้วกัน ทำไมสีแบบมันแสบตาจังวะ ถ้าไม่โตสักทีใส่ปุ๋ยได้ปะเนี่ยไม่มีปุ๋ยด้วย อ่ะอ้อยครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะมาปลูกเยอะแค่นี้เอง ต่อไปก็ฟาร์ม tomato ของเรา ทำไมฟาร์มเราแบบมันรูปแบบแปลกๆวะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ tomato ตอนนี้แบบเป็นรูปแบบฟาร์มมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะเหลืออะไรให้แบบหลงเหลือ เป็นคำที่แบบว่าฟาร์มแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยขอตบหัวหน่อยได้ปะล่ะอุ้ย golem มันจะมาฆ่าผมวะ เออลืมไปถ้าผมแบบไปตบหัว NPC เดี๋ยวมันจะมาฆ่าผม golem ใส่เข้าไปอีกอ่ะแล้วก็ปิดตรงนี้ด้วย ให้มันเท่ากันหน่อย เสมอภาคโอเคนี้ก็ใส่ นี่ก็ใส่สวย อ่ะ มันเป็นบล็อกแบบนี้สวยๆหน่อย ฮึบฮึบโอเค ฮึบฮึบ ฮึบชึบชึบ นี่ใครเดินมาก็ตกตายแค่นั้นแหละครับช่วยไม่ได้ ปึ๊บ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  สวยจัดทำได้ไงวะเนี่ย เก่งมากเลยครับอุ้มเมอร์เนี่ยเล่นเองชมเอง เฮ้ยตรงนี้มันก็ใส่พักทองได้นะผมว่า เดี๋ยวเราแบบว่ามาทำฟาร์มกันดีกว่าครับไปตักน้ำแป๊บนึง มาดูดิด่ะว่าผมทำอะไรใช่ไหม ได้เลย คือแบบผมทำฟาร์มแบบไม่มีผังอะไรเลยอ่ะอุ้ย4บล็อกพอดีเลย คือแบบทำไปเรื่อยอ่ะตอนเนี้ย โอ้โห มันฝรั่งทอดของเราได้ปลูกแล้ว ปลูกลงไป นี่ คนละมุม มันฝรั่งทอด นี่ก็จะเป็นฟาร์มข้าวของเรานะครับ ผมว่าต้องไปตัดไม้มาเสริมอะ ไม่น่าจะพอนะครับในการก่อสร้างของอุ้มเมอร์เดี๋ยววิ่งหน่อยแล้วกัน มันมีเสียงแกะด้วยวะ อยากจะเชือดแกะให้ลิงดูจังว่าแต่มันไม่มีลิง เห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เพิ่งจะหลบมาได้ก็เกือบมาตายตรงนี้แหละ ผมว่า40อันพอไหมทุกคนว่าพอไหม40อันมันจะพอหรือเปล่านะ40อันเนี่ย ต้องรอดูนะ อากาศเหมือนแบบฝนจะตกเลยวะใช่วะมันครึมๆแปลกๆวะ หรือว่า Minecraft มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันเหมือนฝนจะตกเลยอะทุกคนว่าปะ เฮ้ยตรงนี้แบบมันยังมีเยื่อใยต่อกันวะผมแบบ เห็นคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ไงคือชีวิตคนโสดมันก็ต้องแบบว่าทำลายสักนิดนึงนะฮะอ่ะทำลายหน่อยฮะ เห็นอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับรักกันดีนักนะสองคนเนี่ย <laughs> เห็นต้นไม้เป็นคนละล่าสุดดีมาก อึ๊บมา ฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยผมก็จะใส่รั้วเป็นหมดเลยนะ จะใส่เป็นรั้วรั้วรั้วไปหมดเลยนะครับก็จะทำฟาร์มแบบสไตล์ธรรมชาติแล้วกันนะ อ่ะเก็บไปครับพวกนี้ไม่ได้ใช้แน่นอน มี slab หินว่ะคิดอะไรออกแล้ว วาง slab หินไปเลยปึ๊บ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  นี่ หรือว่ามันปิดตรงนี้วะนี่มันปิดได้ปะมันปิดตรงนี้ได้ลืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่ค้ามาช้ามากเลยนะช่วงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เริ่มมีแบบว่า skill ความพลิ้วในการวาง ข้าวเรามันจะโตหรือเปล่าเนี่ยอยากจะรู้อะ วางทอสด้วยครับผม เดี๋ยวจะเสร็จแต่ลานครับช่างยากซะเหลือเกินอ่ะตรงนี้เอาออก creeper ไม่มีนะอย่ามีเด็ดขาดอะ creeper อะบอกเลย ห้ามมีเด็ดขาด ถ้า creeper มาก็ตกใจอยู่นะมันเหลือแค่นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะ โอ้โหแย่งบ้านเราเลยนะพ่อใหญ่ตู <laughs> ร้ายจริงๆ แย่งบ้านเราตลอดเลยว่ะคนเนี้ย มีการกระโดดขึ้นเตียงด้วยอยากจะไฟดิ บ้านนี้ผมคนสร้างนะครับสุดหล่อโอ้โห creeper เดี๋ยวขอโลกก่อน ตาเอ๋ มาทำอะไรครับสุดหล่อ ฮึบเอ้ยจะระเบิดอ้าวเรียบร้อยแม่งระเบิดแล้วอ้าว ได้เวลาตะลุยฟาร์มมันต่ออุ้ยหิวข้าวเหลือเกินเนื้อหมูอยู่ไหนวะเนี่ย ไปเนื้อหมูกินหน่อยละกัน อร่อย กินได้เยี่ยมมาก อ๋อจริงๆมันต้อง craft stick ก่อนนี่ว่ะลืมได้ไงวะ ไม่พอครับพี่ รอบนี้ไม่พอให้มันรู้ไป เราจะทำยังไงวะวางแบบนี้เหรอไม่ใช่ เป็นการออกแบบที่แบบผิดพลาดนิดนึงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ ปึ๊บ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 โอ้โห มันแบบผิดพลาดเกินไปเปล่า เดี๋ยวผมมีดินเยอะเปล่าวะ ดินก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า น่าจะพอแบบพอดีแหละพอดีพอเจาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมไปวางตรงนี้ก่อน คือแบบว่ามันแบบเหมือนไม่มีที่วิ่งไงทุกคน มันแบบเหมือนไม่มีที่เดินนะครับมันก็ต้องแบบว่าใส่เพิ่มสักหน่อยเนาะใช่ปะล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เฮ้ยผมรู้แล้ว เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว คือถ้ามันจะสวยใช่ปะ เรา slab นี้มาวางไว้ แล้วก็เอาทอสมีปะไม่มีโอเคไม่เป็นไร ก็คือเอา slab มาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ปักทอสลงไปเว้ยหรือว่าจะใช้เป็น chest ก็ได้ จะเอาแบบว่าเป็นกล่องไอ้พวกนี้เนี่ยไปเก็บไว้อุ้ยข้าวโตแล้ว วู้ ข้าวโตแล้วครับผมนะเดี๋ยวทำกล่องเก็บของด้วย เฮ้ย3 อันเลยดีกว่าเฮ้ย4 อันเนี่ยมันค้ามา4 อันละ <laughs> มันคราฟมา4อันแล้วโอเค เดี๋ยวขอนี้ก่อน ย่างเนื้อหมูครับเนื้อหมูก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำมันเล่นไป อ่ะเผาครับ แกะแถวนี้มีเหรอวะเอ้ยนี่ไงมีแล้วขนแกะเราจะต้องทำยังไงวะเดี๋ยวต้องลองดูครับผมไม่เคยคราฟขนแกะด้วย ไม่ใช่ขนแกะดิที่แบบมันเป็นแผ่นรองอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้เอารู้ด้วยว่าจะมาค่ะรู้ซะด้วยรู้ซะด้วย เอาไก่มันออกไข่เราตลอดเลยอ่ะ ว่าเราจะต้องแบบทำฟาร์มไก่แล้วนะขนแกะมาแล้ว คาบแบบนี้เปล่า ไม่ได้ไง ขนแกะต้องคาบไงอ่ะ อ๋อต้องใช้แบบว่าแกะ2อันถึงจะคาบขนแกะได้ที่ลองแกะไม่ใช่ขนแกะเพราะว่าที่ผมตีมามันคือขนแกะ เราจะต้องแบบไปหาขนแกะอีกก็คือสีเทาแล้วก็สีขาวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับสะพานไม้ไผ่ของผมด้วยครับผมนี่อ่ะเป็นสะพานที่ผมสร้างมาสุดสวยเลยใน EP ที่3สวยไหมสวยอยู่แล้วแหละ ดูก็รู้ไข่ไก่มันกินได้ไหมมันกินไม่ได้เนาะไข่ไก่เนาะโอเคช่างมันแล้วกันฮะโอ้ ไปไหนไปไหนไปไหนเก็บเลเวลด้วยได้แบบเนื้อแกะด้วยนะครับเอามากินนะ หิวเขาดิหิวเขาดิ อยากกินเขาแล้วมันหิวเขามันวิ่งเช้าอ่ะทุกคน <laughs> มันวิ่งเช้าอ่ะ รอก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้แบบขีดเลือดมันเหลือ3อ่ะ แล้วก็คาผลแกะนะที่ผมจะทำอ่ะ2อัน พอดีเป๊ะเลยครับผมได้มา6อัน ชึบชาร์ปมากเลยอ่ะ ก็ใส่ไปคือแบบมันจะสามารถกระโดดได้เว้ย เอามันใส่ไงอ่ะอ๋อนี่ไง เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันก็จะกระโดดได้เว้ย ตรงนี้เราก็ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน2อันใช่ เนี่ยอู้ ดีว่ะเฮ้ยอ่ะแล้วก็ใส่กล่องนี้เข้าไปครับ แล้วก็เอาอะไรมาใส่อีกคือผมจะทำทอสเว้ยเอาให้หมดเลยมีเท่าไหร่เอาให้หมด มันมีขึ้นกล่อง <laughs> มันมีขึ้นกล่องอ่ะแป๊บนึงนะ เอ๊บมันวางไม่ได้หรอหรือว่าต้องแบบเอาทอสมาใส่ตรงนี้วะ ลองดูดิ ไม่ได้ อ๋ออ้าว แล้วอะไรนี่ต่อให้มันจะวางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับงั้นผมก็จะปักไฟให้แบบว่าทั่วๆฟาร์มแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่า monster ช่วงนี้มันเกิดไวมากเลย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ปักไว้ครับ นี่เป็นไงล่ะ ข้าวเราเริ่มสุกแล้วนะครับ อึ๊บนี่ใส่เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะโอ้ยสวยมากเป็นไง ฟาร์มในอนาคตของอุ้มเมอร์เองเอาไปเหยียบอีกแล้วอุ้ยผมรู้สึกว่ามันก็มีข้อเสียอยู่นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราจะได้แบบว่าเดินทางอยู่แล้วแหละ เดินทาง มาเก็บของพวกนี้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ เฮ้ยผมลืมว่ะ ลืมใส่ chest ลงไปนี่ว่ะคือแบบต้องใส่ chest นี่ว่ะ ลืมไปเลย เวลาเราแบบว่าได้ผลผลิต ไม่ผลผลิต ก็จะแบบว่ามาเก็บ แล้วก็เหยียบมาทีไรแม่งก็โดนตลอดเลยไม่รู้เป็นไร คือแบบโดนอันนี้ตลอดเลย อ่ะ เก็บกล่องให้หน่อยนะเพื่อนอ่ะใส่เข้าไปครับ ก็คือต้องมีแบบที่เก็บผลผลิต แล้วฟาร์มฟักทองของผมจะเอาไว้ไหนวะเนี่ย โอ้โหลืมดูเลย ผมว่าฟักทองไม่ทำให้ฝั่งนู้นดีกว่า วันนี้ขอใช้ชีวิตอยู่กลางคืนได้ป่าวผมอยากใช้ชีวิตกลางคืนวะ แต่คือแบบใช้แล้วนะ แม่งตายครับผม ฟักทองมาค้าเป็นเมล็ดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ36อันน่าจะพอ ว้าวสไปดี้แมน สวัสดีครับ เอา มากัดทำไม ก็ไม่ได้ตีโอ้ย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  มันเจ็บไหมล่ะ มันเจ็บไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ฟักทองของเราแล้วกันครับ สุดหล่ออึ๊บนี่ฟักทองแบบมันทำไม่ยากนะทุกคน ใช่เหรอวะ ใช่แหละ เออเขาก็ทำแบบนี้อะเนาะ แล้วก็วางมาแบบนี้ปะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ จริงๆมันต้องทำแบบนี้เว้ย แล้วก็ให้แบบฟักทองมันมาเกิดฝั่งนี้พอ อ่ะ วางไปครับ แล้วก็สลับเหยี่ยมกันบ้างปะ ในว่าฟักทองผม เออ นี่ไงฟักทอง ถ้าแบบเป็นมุมนี้ไม่พอครับผม อ่ะปลูกไปครับ เอาฝนตกเออไม่ใช่ฝนตกนะพูดผิด เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไปเร็ว อุ้ย ตกใจหมดเลย เมื่อกี้อะมันคือตัวไอ้นั้นนะครับผม ไอตัวสีดำอะที่แบบมันชอบขโมยบล็อกนะ โอ้โห แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย ให้ตายเหอะซาร่า ฝนก็ตกอีกนะครับ มาขโมยบล็อกเราอีก โกเลมไม่ช่วยพิทักษ์เราเลยอะช่วยแต่ชาวบ้านจำไว้เลย อุตส่าห์ปลูกข้าวให้กิน ปลูกฟักทองให้ดู ใช่วะไม่ใช่แหละ เออ มาฮะ นี่ก็จะเป็นฟาร์มฟักทองของเรา ก็ใส่ต่อปึ๊บ นี่อ่ะ ผมก็จะใส่ตรงนี้ต่อนะ เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มครับ นี่อ่ะฟาร์มฟักทอง น่าจะพอปะปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเค แล้วก็เอานี้มาปิดไว้ครับ พร้อม slab แล้วก็กล่องไว้ตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อย สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลย ปึ๊บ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 อ้าว รู้สึกว่าฟาร์มมันต้องขยายว่ะทุกไปทำตรงนู้นก็จบนะครับ มาทำแยกกันทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มาทำแยกกันทำไมวะเนี่ยเรา ทำไกลซะเหลือเกินนะ ไหนๆมันก็เกิดไว้แล้วเราแบบไม่ต้องการ วันนี้เราแบบเน้นใช้งานพอ โอเค ปึ๊บ ปิดไว้ ปึ๊บแล้วก็ขนแกะสองอัน ตามคอนเซปต์เราปึ๊บเนี่ย ปึ๊บเนี่ย เวลามาเก็บผลก็มีประตูให้เปิดด้วยอึ๊บปิดเรียบร้อยโอ้โหดี ดีชะมุดยากสรุปวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทั้งหมดประมาณ4ฟาร์มนะก็จะมีฟาร์มข้าวฟาร์มอ้อยแล้วก็เจ้าตัวฟาร์ม tomato นะครับก็จะมีฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มข้าวตรงนี้ก็สุกแล้ว แล้วก็ tomato กำลังโตนี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปแบบปลูกข้าวต่อไหม อ่ะปลูกไม้ครับผม แล้วก็ใส่ลงไปสักหน่อยเนาะฟาร์มข้าวของเรา17อันพอนะโอ้เยอะจัดเห็นไหม แล้วผมต้องแบบกระโดดมาแล้วก็แบบโดนอันนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจ อ่ะ ต้องซ่อมมันตลอดครับอ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่นะครับฟาร์มข้าวของเราก็เสร็จแล้วผมว่าสวยนะมันเป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มมันฝรั่งนะครับแล้วก็ฟาร์มอ้อยของเรานะครับ เวลามันเกิดปุ๊บเราก็จะแบบมาตัดปั๊บนะครับก็คือมีดินปิดนะครับตรงนี้ ก็แบบสวยนะเข้าการนะครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับฟาร์มข้าวของเรานะครับก็ถือว่าสวยงามครับผมตบมือโอ้โหคือแบบผ่านจัดเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับพี่น้อง มี4ฟาร์มนะทุกคนมีแค่4ฟาร์มเองแป๊บเดียวครับใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานอ่ะ EP 4ก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยครับใครที่ชื่นชอบคลิปไหมครับก็ฝากการกดไลค์กดแชร์กับอุ้มเมอร์ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย